เหลือเวลาประมาณหนึ่งวันนะทาง map Pet Simulator เก้าสิบเก้า ก็จะมีการอัปเดตมาเข้ามาแล้วอืมเมื่อวานนะพี่ได้โพสต์ในส่วนของเอ่อการแจกฮิวรอบที่ สิบสองไหมเออรอบที่ สิบสอง รอบนี้นะจะมีการแจกทั้งหมดประมาณสามตัวทุกคนมีพี่สองตัวแล้วก็ของเพื่อนอีกหนึ่งตัวสี่ตัวดิแล้วก็กิจกรรมลับเป็นหนึ่งตัวอืมรอบนี้มีแจกทั้งหมดสี่ตัวเมื่อวานนะพี่ได้โพสต์เอ่อให้ทุกคนนะโหวตให้ทุกคนนะโหวตว่าพี่จะแจกฮิวตัวไหนดีเจ้าฮิวโรเบอร์นะมีผลโหวตมากที่สุดแล้วก็เมื่อวานประมาณสักเออหกโมงไหมเหมือนในเจ้ายีราฟเนี่ยจะมีผลโหวตมากเป็นอันดับที่สองมั้งถ้าสมมติไม่จำผิดอะนะอ่ะประมาณนี้งั้นอาทิตย์นี้พี่แจกเป็นเจ้าฮิวโรเบอร์กับเจ้าฮิวยีราฟละกันอืมสองตัวนี้ปลดล็อกมาก่อน อือฮึแล้วก็กิจกรรมลับพี่แจกเป็นเจ้าช้างเอ้ยไม่ใช่ช้างดิเป็นเจ้าเออบีพึ่งใช่ไหม กิจกรรมลับอ่าอันนี้อ่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นของเพื่อนนะทุกคนแต่ว่าพี่ยังไม่ได้เอามางั้นเดี๋ยวเออเอาไว้ทีหลังกันวันนี้พี่อาจจะพูดไม่ค่อยชัดนะทุกคนเพราะว่าเออเป็นเป็นไข้นิดหน่อยอืมถ้าสมมติใครนะที่อยากได้เจ้าฮิวสองตัวนี้ไปนะให้ทุกคนนะเอาลงชื่อเข้ามาในคลิปนี้เท่านั้นนะเดี๋ยวพี่จะทำการใส่หมายเลขเข้ามาในคอมเมนต์น้องๆทุกคนเลยส่วนเจ้าฮิวเอ่อเจ้าฮิวอาโกนี่ที่เป็นอ่าของเพื่อนพี่จะแจกเป็นในนี่ละกันในใน stream แทนอืมแจกเป็นคลิปแยกนะทุกคนก็ประมาณนี้อืมเก็บฮิวก่อนละกัน ประมาณสามนาทีที่แล้วมันมีเออเจ้าฮิวเอ้ยไม่ใช่เจ้าฮิวดิไอ้ boss fight ใช่ไหม jungle boss fight ขอดูหน่อยสิ อ่า ลองหน่อยสิพี่ยังไม่เคยตีเลยตรงเนี้ยโอ้โหเลือดยี่สิบ billion เลยเหรอมันมันเยอะจังมากด skill มา เขายังไม่แก้เหรอพี่ใส่สมุดที่มันดีกว่านี้ก่อนละกันอ่ะใส่นี้มาแล้วก็กดเออ auto tap มาสิบเจ็ด billion แล้วทุกคนเลื่อนเร็วมาก โอ้ไอ้นี่กลับมาก่อน เออพี่เข้าใจแล้วว่าทำไมตอนนั้นพี่ถึงเออโดนระเบิดแล้วพี่ออกไปตรงหน้าล็อบบี้ใช่ไหมพี่เข้าใจแล้วเพราะว่าเหมือนบอสมันจะ spawn ระเบิดออกมาใช่ไหม และถ้าสมมติเราโดนเออโดนระเบิดของบอสเนี่ยเราจะกลับไปตรงหน้าจุด spawn ทุกคนไม่รู้เป็นเพราะอะไรอาจจะเป็นเพราะว่าเออตัวตัวระเบิดมั้งไม่รู้ว่างงเหมือนกันเหลือประมาณสิบสาม billion easy ต้องรอตอนประมาณตีกล่องทุกคนถ้าสมมติตีกล่องเออกล่องเล็กสี่กล่องเมื่อไหร่ปุ๊บแบบเออบอสมันจะเหมือนบอสมันจะ spawn ระเบิดออกมามั้งอันนี้พี่เข้าใจถูกปะเพราะว่าพี่รู้สึกว่าเหมือนโดนระเบิดของบอสอะแล้วแบบอยู่ดีก็กลับไปหน้า spawn ล็อบบี้เฉยเลยอ่ะสิบ billion โอเคอ่ะเด้งกลับไปแล้ว เป็นไงระเบิด spawn ไหมไม่ spawn เอ๊ะแปลกเว้ยหรือว่าตอนนั้นเพื่อนมัน spawn ระเบิดออกมาแล้วพี่โดน ใช่ไหมเพราะรู้สึกพี่มันเหมือนเออมันเหมือนเป็นอย่างนั้นอะ อ่ะกล่องที่สอง อืมกล่องที่สามอ่าแล้วทำไมกล่องที่สี่มันหายไปไหนหรือว่าพี่ตีไปแล้วเหลือเก้า billion แปด billion แล้วโอ้ยเร็วมากทุกคนเลื่อนแล้วโคตรเร็วไอ้เจ้าฮิว pineapple monkey นี่เออในนี้มันมีโอกาสได้ใช่ไหมมันมีกี่เปอร์เซ็นต์นะถึงจะได้มา เยอะหรือเปล่านี่พี่ไม่รู้อ่ะคือสองสามวันที่แล้วนะพี่ได้ไปสุ่มในส่วนของเออไอ turkey egg hunt นะทุกคนคือพี่สุ่มไปประมาณสี่ห้ารอบพี่อัดคลิปค้างไว้อยู่นะประมาณสี่ห้ารอบเนี่ยคือไม่ได้มาเลยพี่เจอคูณสูงสุดประมาณแค่เจ็ดสิบห้าแล้วก็ไม่ได้เยอะเออบอสบอสใช่ไหม โอ้บอส spawn จริงเลยทุกคนอืม โอเคตอนแรกพี่นึกว่าเพื่อนมัน spawn เนี่ย ถ้าเราโดนระเบิดเราก็จะกลับโอเคอ๋อประมาณนี้จริงด้วย อ่าฮะ ตอนแรกก็นึกว่าเพื่อน spawn ออกมากำลังจะด่าเพื่อนเลย เอาไปข้างในก่อนอืมอ่ะกล่องที่หนึ่ง กล่องที่สอง กล่องที่สามอืมอ่าบอสมันเลื่อนเหลือประมาณกี่ billion วะประมาณห้า billion ใช่ไหมมันน่าจะมีกล่อง spawn ออกมาอีกมั้ง ถ้าสมมติพี่จำไม่ผิดอ่ะ อืมใช่ทุกคน มีกล่อง spawn มาอีก อืมกล่องที่สองเฮ้ยโอ้ระเบิด เกือบโดน อืมอ่ะโอเคมีอีกไหม มีอีกเออ แม่มันเยอะจังมา อ่ะ กล่องสุดท้าย จะสุดท้ายจริงก็เปล่าเหอะ อืมเอาเอาเอาวะเฮ้ยมาบอส อืม เอ้ยเอ้ยเอ้ยทำไมมันไม่เออเข้าไปวะอ๋อโอเคบอสเหลือสี่ billion น่าจะตายแล้วมั้งถ้าสมมติมันเออมันไม่ได้เออมันไม่ได้กระโดดกลับขึ้นไปอีกอะ หนึ่ง billion สุดท้ายอืมดูดิว่าได้อะไร ถ้าได้ฮิวมาจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยเนี่ย ปั๊บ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 อือโอ้ยเสียงโคตรดัง ได้บ้างอ่ะ เฮ้ยได้ item ปกติมาไปเลยอ่ะโอเคทุกคนงั้นก็ประมาณนี้แล้วกันโอเคทุกคนงั้นก็สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้นะฮะ สุดไม่ได้นะฮะ